เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์นะครับผมตู้กาชานะฮะตู้ล่าสุดของเซิร์ฟ Japan นั่นเองนะครับก็อย่างที่คนเห็นเลยโกคูร่างใหม่โกคูอีกแล้วโกคูเต็มไปหมด <laughs> คือมองไปที่ไหนผมก็เจอแต่หน้าเขานะครับผมก็มาเป็นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดนั่นคือ LR นั่นเองไหนๆเราก็พูดแล้วผมยังไม่ได้เอ่อรีวิวไม่ใช่รีวิวเดี๋ยว preview skill เลยนะนอกจากเนื่องจากช่วงเนี้ย งานผมค่อนข้างเยอะไงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาพูดรวมในคลิปเดียวไปเลยนะครับมาดูความสามารถของโกคูก่อนนะผมว่าทำอะไรได้อันนี้ต้องบอกนะเป็นการ preview แบบว่าตาม paper นะเดี๋ยวตอนเล่นจริงอ่ะผมอาจจะมาทำเป็นคลิปรีวิวแยกทีดูก่อนว่ามันมีเพื่อนให้ยืมไหมคือต้องบอกว่า ด้วยความที่ถ้าเกิดมันเป็นตัวละครของเราไม่มีตัวละครอ่ะมันจะทำให้เวลาเราหยิบมารีวิวมันยากมากนะอันนี้บอกตรงๆเลยโอเคมา ดูโกคูทำอะไรได้นะครับก่อนไปตัดสินใจว่าจะเปิดดีหรือไม่เปิดดีนะบอก Movie Hero Final ทำการ์ดคีบวกสี่ เอ พี Attack Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมถ้าไม่ตายอ่า Super Attack นะครับเพิ่มพลังโจมตีอย่างเดียวนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ Ultra Super Attack ถ้าไม่ตายใหญ่นะครับผมเป็นการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังตีศัตรูทุกตัวอันนี้คือความสามารถที่ดีนะฮะและการ์ดสวยมากโกคูการ์ดสวยมากเลยครับคือแบบความสามารถดีไม่พอนะการ์ดสวยมากอันนี้ผมผมชอบนะถ้าไม่ตายใหญ่แรงแบบแรงโคตรๆเลย <laughs> Mega Colossal เลยนะเว้ยโคตรแรงนะผม passive skill ทำอะไรได้นะครับผมคีบวกห้า Attack and Defense บวกหนึ่งร้อยห้าสิบคือแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบบวกเพียวๆเลยดีดีมันต้องมันต้องขนาดนี้แหละ <laughs> มาใหม่นะฮะแล้วก็ยังจะบวกพลังโจมตีนะครับผมและพลังป้องกันอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายแล้วก็ต้องเจอศัตรูหนึ่งตัวเพียงเท่านั้นนะครับอันนี้ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะอันนี้ผมว่าติดชัวร์ๆเลยเวลาเล่นด่านยาก คีบวกห้าเมื่อเจอกับศัตรูสองตัวหรือมากกว่าและก็จะพลังโจมตีและพลังป้องกันบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีด้วย Ultra Super Attack หมายความว่าต้องตีถ้าถ้าไม่ตายใหญ่นะครับแล้วก็มันจะนับตัวละครที่เกินอ่ะตัวที่สามอ่ะมันจะนับเข้าไปนะครับมันก็จะบวกพลังโจมตีเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยผมสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแม่เจ้าโคตรเยอะหมายความว่าตรงนี้มันเป็น มันเทพศึกชิงปะเนี่ยเพื่อน <laughs> เพื่อนคิดดูนะมันแทบจะเป็นเทพศึกชิงเลยนะตัวมันอะ ด้วยคิที่บวกมาถึงห้านะฮะแล้วก็เมื่อเจอศัตรูมากกว่าสองตัวแม่งก็คิบวกอีกโอ้โห นี่บวกไปสิบแล้วนะฮะแม่งตัวนี้คือเทพศึกชิงหรือเปล่านะครับแล้วอาจจะแบบ ได้เวลาเปลี่ยนตัวละครแล้วใครที่เบื่อหน้าโบลี่นะอันนี้คืออีกหนึ่งทางเลือกเลยนะฮะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับเพื่อนคีบวกอีกห้า attack อีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการ ฆ่าศัตรูนะครับก็บวกไปเลย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โหโคตรโหดเลย <laughs> นะครับผมแล้วก็ ยังจะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อคี มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด โอ้โห ในความคิดผมนะ คือแบบ ถามว่ามันกากไหมผมว่ามันไม่กากเลยผมรู้สึกว่าก้อน damage มันบวกเยอะมากๆเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะคือ ยังไงอ่ะมันดูอ่ะถ้าเราถ้าเราอ่านตามเบอร์เปอร์เราจะมองว่าอีกหืมพี่ตัวมันดูแบบ ไม่มีลูกเล่นเลยนะเพื่อนเข้าใจคำว่าเป็นตัวละครที่ไม่มีลูกเล่นอะไรว่าแบบ บวกมาเท่าไหร่ตามที่เขาเขียนนะคือกูบวกเท่านี้เออกูมีเท่านี้เลยไม่มีแบบการ์ด all attack ไม่มี ตีเบิ้ลไม่มีหลบหลบมันก็เป็นสีม่วงแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรครับลูกเล่นน่ะมันไม่เหมือนกับปิกโกโลกับโกคูตัวตัวที่แล้วที่จะต้องโดนตีก่อนอะไรแบบนี้ไอ้ทาเรสอะไรอย่างนี้มันก็จะพอจะมีลูกเล่นอะไรที่มันดูแบบเฮ้ยมันแบบเออแบบมันดูเล่นแบบ มันต้องจำอ่ะเออมันต้องจำเยอะหน่อยอ่ะความสามารถแม่งเยอะนะต้องโดนกระทืบก่อนต้องโดนตีก่อนอะไรแบบนี้แต่โกคูตัวนี้ความ ความรู้สึกของผม เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนลิงอ่ะเพื่อนรู้จักลิงป่ะลิงที่แบบ เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เข้าใจป่ะแบบ ตัวออกมาลุยตัวออกมาลุยไม่ต้องคิดเยอะตูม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 แล้วก็ตูมคือแบบลิงอ่ะ <laughs> ไม่ต้องคิดลิงมันไม่ต้องคิดครับลิงมันบวกอย่างเดียวเลยนะฮะเออไอตัวเนี้ยมันใช่เลยว่ะ <laughs> มันคือลิงจริงคือมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ คำว่าไม่มีอะไรหมายถึง damage มันแรงนะแต่แบบมันไม่มีลูกเล่นอะไรมากมายให้เราต้องแบบต้องใช้สมองเยอะอ่ะเข้าใจว่าคือแบบเราไม่ต้องคิดเยอะเลยอ่ะมันไม่มี <laughs> อะไรเลยเนี่ยก็บวกไปตรงๆตรงไปตรงมาเลยเป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้แบบ <laughs> เพิ่งเคยเห็นลุงบางออกแบบตัวมาแบบ เรียบง่ายก็คราวนี้แหละก็เลยไม่มั่นใจว่า มันจะเก่งหรือวะเนี่ยเอาง่ายแต่การ์ดแต่การ์ดสวยมากนะอันนี้ผมยอมรับการ์ดมันสวยมากเลยเดี๋ยวต้องไปเล่นจริงดูนะฮะเดี๋ยวผม ไม่มั่นใจว่าจะเปิดไหมนะเดี๋ยวไปวิเคราะห์ข้างตู้ด้วยนะครับแต่ข้างตู้ผมเห็นแล้วก็ค่อนข้างบัดซบเล็กนึง <laughs> เอาว่าความสามารถมัน ไม่ขี้เหร่ ต้องลองเล่นจริงตัวนี้ผมแนะนำว่าเราต้องลองเล่นจริงแล้วก็ผู้นำอ่ะผู้นำมันไม่ขี้เหร่เว้ยผู้นำมันใช้งานได้เลยนะฮะ Movie Hero Final Trump Card นะฮะโอเคนี่คือความสามารถคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวจะยาวนะฮะของโกคูมาดูตู้กันอ่าตู้มันก็อย่างที่บอกมันเป็นตู้ LR นะครับก็โอ้โห ตู้ LR ที่เราเห็นแล้วสะดุ้งเลยเหรียญเหลืองด้วยนะเว้ยเพื่อนคือแบบ เปอร์เซ็นต์การได้หรืออะไรเงี้ยมันหาร rate กันกระจุยอ่ะเข้าใจว่าตู้เนี้ย มันจะมีตัว LR แบบตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้รวมมันอยู่เยอะมากเลยในในการที่เราแบบ จะเปิดให้ได้เนี่ยมันก็แอบยากนิดนึงนะฮะถามว่าผมเคยเปิดได้ไหมกับตู้นี้เคยครับก็คืออีโกคูกับโกหังนี่แหละที่ผมเปิดได้ในตู้นี้เนี่ยผมตัวที่ผมมองว่าค่อนข้าง ค่อนข้างดีนั่นคือเจฟีดครับ เพราะว่าเจฟีดอะยังยังเก่งอยู่ยังใช้ได้เลยเออถ้าแบบถ้าเกิดคุณเป็นแฟนคลับเจฟีดแล้วคุณกำลังหาเจฟีดอยู่เงี้ยเออก็ก็ ก็พอจะแต่ก็ไม่อยากให้ทุ่มเนาะเพราะว่าแบบ อือหือ เอาเป็นว่าเรายืมเพื่อนกันดีกว่า ผมก็จะทำตาม step นี้นะ ถ้า step ผมถามว่าจะเปิดไหม เมื่อผมเห็นหลังตู้นี้แล้ว ผมจะยืมเพื่อนเล่นก่อนนะ ผมอาจจะเอาไปนำมูฮีโร่หรือ final ทำการ์ดก่อน ผมขอดูก่อน ว่ามันแบบ damage มันบวกขนาดไหน มันพอที่จะเอาไปสู้ตัวเก่งๆได้ไหมเออผมอยากลองอยาก test ก่อนว่ะผมรู้สึกแบบตัวมันดูแบบมันดูมันเรียบง่ายแล้วไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไร ผมกลัวแม่งจะกาก <laughs> คือตัวมันบวก damage pure ๆเลยอ่ะไม่มีรู้สึกไม่มีป้องกันไม่มีอะไรให้ตัวเองเลย ผมกลัวมันแต่แต่ถ้าเราดูดีๆ stat มันบวกเยอะนะเออแต่ถ้าเกิดคุณแบบคุณชอบเจฟีดด้วยอ่ะไอ้ตู้นี้น่าสนใจเนี่ยเพราะว่าคนที่ยังไม่มีเจฟีดอ่ะอย่างผมเนี่ยผมอยากได้ด้วยมันเก่งด้วยเจฟีดอ่ะมันคือตัวแท้งรวมรวมถึงเป็นตัว damage ที่ดีให้กับทีมได้เลยนะครับเออก็ อืมเอาเป็นว่าไปยืมเพื่อนเล่นก่อน ถ้าถูกใจค่อยเปิด ผมแค่คำแนะนำอย่างนี้เลยครับ เพราะว่าตัวมันก็ค่อนข้างแบบไม่ได้ว้าวอะความสามารถอะไรมันดูแบบแอบแอบตกยุคไปนิดนึงเนาะแต่เรื่อง damage ผมรับรองว่าตัวนี้แรงโคตรผมใช้คำว่าแรงโคตรตัวเลข damage มันบวกเยอะนะแต่ถ้าเรื่องของการป้องกันเนี่ยอันนี้เราต้องอาจต้องมาดูอีกทีหนึ่งอันนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงสำหรับผมนะ ตัวละครตัวนี้เรื่อง damage ผมไม่ค่อยห่วงนะผมว่าแรงแต่เรื่องของพลังป้องกันเนี่ย อันนี้แหละ รู้สึกแบบเสียวเสียวสันหลังไงไม่รู้ว่ะผมไม่รู้ว่ามันออกแบบมาแบบนี้อันนี้ให้ดูนะ ในการที่คุณออกแบบตัวละครมาตัวหนึ่งอะที่เป็น LR แล้วมันไม่มีอะไรเลยที่เป็นในเรื่องของการป้องกันไม่มีลด damage ไม่มีหลบ ไม่มี guard all attack อะไรให้ทั้งสิ้นเลยไม่อันตรายนะเว้ยหลบถามว่าหลบมันคือสีม่วงไหมก็ก็จริงแต่มันโอ้โหสีม่วงนะเพื่อนๆมันค่อนข้างยากนี่ไงในความที่ผมคือแบบมันไม่ค่อยมีอะไรที่แบบป้องกันตัวเองได้เลยนะครับลด damage ก็ไม่ให้มาเพียวๆ <laughs> ก็เป็นว่าผมแนะนำนะผมถ้าคุณไม่ใช่แฟนคลับของเจฟีดไม่ได้ชอบโกคูไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้น ผมว่าตัวนี้ก็ข้ามได้นะไม่ต้องรีบเปิดยิ่งผู้เล่นหน้าใหม่นี่ยิ่งไม่ต้องสืบเลยข้ามเลยครับนะคุณอาจจะไปลองเล่นของเพื่อนของก็ได้แล้วดูว่าคุณชอบไหมถ้าชอบก็กลับมาเปิดได้ยังไม่สายนะผมเอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะผมก็สุดท้ายนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ว่าจะเปิดหรือเปิดดีสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้รวมถึงแบบเขียนเหตุผลด้วยก็ดีเพื่อนๆเขาอ่านกลับมาอ่านดูแล้วเจอแบบคอมเมนต์ของคุณมีประโยชน์เงี้ยเออก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้ทำให้เขาตัดสินใจ ต้องบอกก่อนนะนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่ได้แบบชี้นำให้เพื่อนเปิดหรือไม่เปิดนะ สุดท้ายมันที่มันก็อยู่ในมือของเพื่อนเนาะถ้าอยากเปิดก็เปิดไปเลยครับ เล่นเกมให้อย่างมีความสุขแล้วก็มันเป็นเกม single player เนาะไม่ได้แข่งกับใครแข่งกับตัวเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม